สวัสดีค่ะ พิมพ์ไป Surprise ลูกที่โรงเรียนมาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ทางโรงเรียนเขาจะมีคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ แล้วก็ให้แม่เข้าไปตอบก่อน แล้วก็ค่อยให้ลูกตอบ จากนั้นเนี่ยก็ให้แม่เข้าไป Surprise ลูกนะคะ ตอนคำถามสุดท้ายนะคะ แล้วลูกก็มอบการ์ดให้เรานะคะ ซึ่งการ์ดที่ลูกมอบให้ก็เป็นการ์ดที่ลูกทำกับคุณครูนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ก็น่ารักมากเลยนะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะอัปโหลดนะคะ คลิปกิจกรรมที่เราทำ คิว แอนด์ เอ ในวันนี้ลงบน เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนนะคะ
องุ่น
ส้มตำค่ะ
พาหนูไปเที่ยว
อ่า ทำงานค่ะ
องุ่นแล้วก็หนู
กลัวงูค่ะ
พัทยา
ทะเลค่ะ
I love you, mommy. In the world.
สุขสันต์วันแม่นะคะ